คลิปนี้เรากลับมาอยู่กับ Nokia N แปด กันอีกสักครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะพามาให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่า เอ็น แปด ที่ดีเนี่ยควรจะเลือกประมาณไหน ก่อนที่จะไปรู้สิ่งต่างๆเหล่านั้น ขออนุญาตขิงก่อนนะครับว่าสีเขียวเครื่องนี้มันสวยโคตรๆเลยครับทุกคน สภาพก็ฟูๆแบบนี้เลยครับ เป็นเครื่องหัวยอดธงของผมที่อยู่ในกรุแล้วครับตอนนี้ อันดับแรกนะครับที่อยากจะให้ไปเช็คก่อนเลยก็คือบริเวณที่เรียกว่าฝาปิดล่างครับทุกคนเห็นไหมอยู่ด้านล่างตรงนี้เช็คดูนะครับว่าเครื่องที่ได้มามันล็อกได้ปกติไหมถ้ามันถูกถอดบ่อยๆ แล้วคนใส่ไม่ชินนะครับ มันจะหักได้ข้างใน ข้อต่อมาอยากให้เช็คหน่วยความจำใหญ่ในเครื่องครับ ถ้าความจำใหญ่ในเครื่องไม่ได้โชว์แบบนี้ รับรองได้เลย สักพักเครื่องคุณต้องพังแน่ๆ วิธีการซ่อมที่ง่ายที่สุดก็คือการเปลี่ยนเมนบอร์ดไปเลยครับทุกคน ในส่วนของกล้องดิจิตอลนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของกล้องนี่ก็คือแฟลชนะครับ ต้องติดนะ ถ้าเครื่องไหนแฟลชไม่ติดนี่ราคาตกควบๆเลยนะครับทุกคน เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องถามจากคนซื้อทุกครั้งครับ ในจุดอื่นๆ มันพอถูไถกันได้ครับ อย่างเช่นซูมเข้าซูมออกไม่ได้ยากครับ ซูมบนหน้าจอได้ ฝาปิดเมมกับปิดซิม ถ้ามีก็จะดีครับ แต่ราคามันก็จะขึ้นไปอีกนะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมเจอมากับตัวเองนะครับ ระวังเรื่องกล้องที่ถ่ายออกมาแล้วแสงมันโอเวอร์จนเกินไป ถ้าแบบนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนโมดูลกล้องอย่างเดียวเลยนะ ส่วนเรื่องใส่ซิมได้ไม่ได้ ตอนนี้คนเอา เอ็น แปด ไปถ่ายรูปกันอย่างเดียวแล้วครับ อันนั้นก็แล้วแต่สะดวกเลย